4 ราศีดวงแข็งศัตรูแพ้ภัย แม้แต่ผียังไม่กล้าหลอก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงดีผีไม่กล้าหลอก ดวงแข็งสุดศัตรูแพ้ภัย ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษเป็นราศีที่ดวงแข็ง คือจะมีคนมาให้ร้ายอยู่บ่อยครั้ง แต่คนราศีเมษก็รอดไปได้ทุกครั้ง และคนที่มันชอบติฉินนินทาว่าร้าย หรือให้ความมักจะแพ้ภัยตัวเอง สุดท้ายโป๊ะแตกเอง และคนราศีเมษเป็นราศีที่ผีหลอกน้อยที่สุด ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์เป็นโชคชะตาที่เด่น เป็นดวงชะตาเจ้าคนนายคน แต่มักมีคนอิจฉาริษยา คอยเลื่อยขา คอยตัดแข้งตัดขา คอยตัดโอกาสตลอดเวลา แต่เขาจะแพ้ภัยตัวเอง และราศีสิงห์ดวงแข็งมากๆ ไปในที่ที่มีผีเยอะ ที่ชุมก็มักจะไม่ถูกผีหลอก แม้แต่เทวดาผีสางก็ไม่กล้าจะมาหลอก ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนูเป็นอีกหนึ่งราศีดวงแข็ง ไม่ว่าศัตรูหมู่มารจะมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ เราเดือดเนื้อร้อนใจไปเอง แต่สุดท้ายศัตรูมักจะจากไป แล้วก็แพ้ภัยไป ปัญหาอุปสรรคต่างๆคลี่คลายไปได้ด้วยตัวคุณเองตลอด บั้นปลายก็จะสบายด้วย ที่สำคัญผีสางนางไม้หลอกคุณไม่ได้ คนทำของทำอะไรใส่คุณไม่ได้ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่ดวงแข็ง ผีไม่ค่อยกล้ามาหลอกคนราศีมังกร กุมารใครเลี้ยงนะเห็น แต่เราไม่ค่อยเห็น เนื่องจากคนราศีมังกรเป็นคนดวงแข็ง แม้แต่เทวดาก็ไม่กล้าที่จะมาหลอก มาย่ำกาย ผีสางไม่ต้องกลัว ไปนอนป่าช้า ไปนอนโรงแรมที่ไหนก็แล้วแต่ มักจะไม่ค่อยเจอผี แต่ถึงแม้จะเป็นคนดวงแข็ง แต่ก็เป็นคนที่กลัวผี เป็นคนที่หวาดกลัวในสิ่งที่ตัวเองมองไม่เห็น เคล็ดลับการทำบุญให้ได้ผลสมใจปรารถนา ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าคุณอยากจะให้เรื่องไหนในชีวิตปัง ถ้าคุณอยากให้หน้าที่การงาน การค้าขายธุรกิจ หรือการเรียนก้าวหน้าปังๆ ขอให้คุณเลือกไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา หรือความรู้ เพราะจะได้รับอานิสงส์ในเรื่องของการงานโดยตรง ส่วนใครที่อยากจะเสริมดวงให้การเงินดี ต้องไปทำบุญช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการใช้ชีวิต หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน จะได้มีกินมีใช้ หากใครอยากเสริมดวงเรื่องสุขภาพ อันนี้ไม่ยากเลย ขอให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค ก็จะเป็นการเสริมดวงได้โดยตรง หากใครอยากสมหวังในเรื่องความรัก แนะนำให้คุณทำบุญด้วยของคู่ ของที่ใช้คู่กันแบบนี้จะดีมาก เพราะจะทำให้ความรักสมหวังกลายเป็นความจริงนั่นเอง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ